ไค ฮาแวร์ตซ์กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลอย่างดุเดือดหลังจากพลาดโอกาสสำคัญหลายครั้ง รวมถึงยิงจุดโทษไม่เข้าในเกม เอฟ เอ คัพที่อาร์เซน่อลพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนที่ผ่านมา จนกลายเป็นเป้าให้แฟนบอลและมีมต่างๆถล่มแซวกันแบบไม่ยั้ง เกมนี้แมนยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนจากบรูโน่ แฟร์นันเดส แต่กาเบรียล มากันเยสซัดตีเสมอให้ปืนใหญ่ได้ ทำให้เกมสูสีถึงช่วงดวลจุดโทษและจบลงด้วยชัยชนะ ห้าต่อสาม ของปีศาจแดง ซึ่งฮาแวร์ตซ์พลาดจุดโทษสำคัญและก่อนหน้านั้นยังยิงระยะเผาขนในนาทีที่ แปดสิบแปด หลุดออกไปแบบไม่น่าเชื่อ หลังจบเกมโลกโซเชียลเริ่มโหมกระหน่ำมีมแซวฮาแวร์ตซ์อย่างดุเดือด ร้านพิซซ่าเจ้าดังโดมิโนยังร่วมวงด้วย โดยโพสต์รูปเขาพร้อมแคปชั่นบน X ว่า ขอโทษทีนะถ้าเราเผลอทำออเดอร์พลาดคืนนี้เพราะไอ้หนุ่มคนนี้เพิ่งเริ่มงานให้เรา แฟนบอลและบัญชีต่างๆพากันแชร์คลิปหนักบาสที่พลาดชูตลูกหลายครั้งเพื่อเปรียบเทียบกับฟอร์มของฮาแวร์ตซ์บางคนยังโจมตีว่านี่แหละเหตุผลที่อาร์เซน่อลตกรอบ ขณะที่แฟนบอลเชลซีรายหนึ่งถึงกับโพสต์คลิปเกี่ยวกับโลกในอุดมคติพร้อมแคปชั่นว่า โชคดีที่ฮาแวร์ตซ์ไม่ได้เล่นให้เชลซีอีกต่อไปแล้ว เรียกได้ว่าค่ำคืนที่ควรจะเป็นโอกาสทองของฮาแวร์ตซ์กลับกลายเป็นวันที่เขาต้องเจอแรงกดดันและเสียงวิจารณ์มหาศาลจากทั่วสารทิศแทน แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ